You got a sale.
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมตอนนี้อยู่เกมหมาหลับอีกแล้วนะครับ ตอนที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วครับ <laughs> วันนี้ก็จะมาทำภารกิจของเราต่อนะครับจากห่างหายไปนานนะ เพราะว่าผมไม่สบายนะ เราก็จะทำต่อความเดิมจากตอนที่แล้ว เราเราทำ quest อะไรไว้ ภารกิจที่มีอยู่อ้าว เพิ่งเดินออกมามันให้เราไปนอนเฉยเลย เดี๋ยวไปนอนแป๊บหนึ่งฮะ แล้วก็ได้คอมเมนต์ติชมมากมายนะครับ เดี๋ยวผมก็เอามาปรับแก้นะครับ ขอบคุณที่คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ถ้าไอ้นี่อยากร่วมวง มึงต้องเปื้อนเลือดให้เราเห็น นายแสดงความจริงใจออกมาแล้วสหาย นายเป็นเจ้าที่กฎหมายนะเว้ย ฝันร้ายปกติของเรา หลอนเลยทีนี้ โอ้โห ซักบ้างไหมนะที่นอนอ่ะพี่ <laughs> บูดหรือเปล่า ฮืบฮืบนี่ไง เรา quest ก็พูดออกมา ลุงโพ ลุงโพคือผู้ใดมาทำ quest ลุงโพกัน เราก็ยังไม่มีรถดีๆ นี่ไง เรามี Porsche Coupe หรือ Coupe S สักอย่างครับ เราเลือกสีก่อน มีสีให้เราเลือกไหม คลิกซ้ายเปลี่ยนสี อุ้ย มีสีด้วย เฟี้ยวดิ สีดำมีปะ แบบดำๆอ่ะ โอ้โห มีแค่ไม่กี่สีเอง สีแดงแล้วกันนะ ไป เอา
Hello.
ฮัลโหล เว้ย บริษัทรปภน็อกมันไม่ยอมจ่ายค่าคุ้มครอง ถ้านายเห็นรถของมันก็ปล้นเลย แล้วมาไว้ในโรงรถของเรา โอ้ย
Sounds good. I'll grab them if I see them.
ฟังดูดี ถ้าเห็นแล้วจะจัดการให้ ไว้ก่อนแล้วกันฮะ จะไปทำภารกิจหลักก่อน มีงานให้ทำเรื่อยๆเลยเนาะ งานรัดตัวจัด ถึงแล้ว ที่เก่าเจ้าเดิมขับแบมแบมปึ๊บ โอ้ย What? What the ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมไม่ได้ตั้งใจ
係啊，
ครับ ผมเข้าใจ
我明白。
Who's he talking to?
เขาคุยกับใครอะ
The 大佬 man.
หัวหน้าใหญ่นะสิ ท่านประธานไง
我明白㗎啦，
ผมเข้าใจ
我馬上到。
แน่นอนครับ ผมจะไปทันที
Wait,
เว้ย
you're coming with me.
นายมากับฉัน
Looks like you're gonna meet.
ดูเหมือนนายจะได้เจอกับลุงโพ
The rest of you, wait here.
ที่เหลือเราอยู่ที่นี่ อย่าทำอะไรจนกว่าฉันจะสั่ง
Anything until you
What's going on?
มีอะไรเหรอ
You are staying here
มึงอยู่ที่นี่
like I told you.
ตามที่บอก แล้วก็หุบปากไปซะ
And you are shutting the fuck up.
เข้าใจไหม
Got it?
Yeah, boss. Of course.
ครับบอสก็ได้
Good.
ดี
Let's go.
ไปกันเถอะเดือดอะไรขนาดนั้นนะ ตะคอกใส่เพื่อนเฉยเลย อะไรทำให้วินตันเดือดได้ขนาดนั้น ขับรถวินตันไปที่อพาร์ตเมนต์ของลุงโพ ได้เลยวินตันนายเป็นไรเพื่อน นายดูกังวลนะ
You pissed off the wrong
เออ เราไปหาเรื่องคนที่ไม่น่ายุ่งด้วยนะเว้ย ฟังนะ
At least we kept Siwa.
อย่างน้อยเราก็ไม่ได้ฆ่าฉีหว่า
Yeah, that may be just what saves us.
ใช่ นั่น แหละที่ช่วยเราได้ ใช่ตัดส่วนแบ่งให้ลุงโพ
I'm gonna bump Hoping that does
หวังว่าจะช่วยเรา ได้
It's not fair, you know?
มันไม่ยุติธรรมเลยว่าไหม
Look what I built.
ดูสิ่งที่ฉัน สร้างขึ้นสิ
The night.
ทั้งตลาด กลางคืน
All of North Point, really.
ทุกอย่างในนอร์ทพอยต์
And Dog Eyes.
แล้วก็ด็อกอายก็เริ่มโลภ จะให้ฉันทำยังไง
What was I supposed to do, huh?
บอ กสิ
你話俾我聽啊？
Just what you did.
ทำเหมือนที่ทำ นั่นแหละ
Can't back down from that asshole.
นายยอมไอเวนั่นไม่ได้แล้ว
Got history, huh?
นายกับมันมีเรื่องกันมาก่อนใช่ไหม
Well, me too.
ฉันด้วย
Listen,
เกิดอะไรขึ้น ฟังนะเว้ย
anything,
อย่างไรก็ตาม
anything happens to me,
ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับ ฉัน
you look after our people.
นายคอยดูแลพวกของเราด้วยนะ โอเคไหม เราเป็นครอบครัวเดียวกัน
Family has to stick
ครอบครัวที่ต้องอยู่ด้วยกันไว้
Duke, Conroy, they're good guys.
ดุ๊ก คอนลอยเขาเป็นคนดี แต่พวกนั้นไม่ใช่คนที่จะนำใคร
Not gonna I know Conroy gives you shit, but you've proven yourself.
ได้ ฉันรู้ว่าคอน ลอยหาเรื่องนายไว้เยอะ แต่นาย พิสูจน์ตัวเองแล้ว
And he'll see it.
และ เขาก็เห็นแล้ว
Even if he doesn't want to admit it.
ถึงจะไม่ ยอมรับก็เถอะ
Do me a favor.
และฝากอะไรหน่อย
Look after Peggy and my mom, too.
คอยดูแลเพ็กกี้กับแม่ฉันด้วยนะ
This can be rough business.
อาจจะเป็นงานลำบาก แต่อย่าง หนึ่งที่เราคอยมีคือ
But one thing we got going for us is each other.
ดูแลกันและกันแบบพี่น้อง นายรู้ใช่ไหม
Brothers, you know. I know people use that word a lot,
ฉันรู้ว่าคนพูดแบบ นี้
but it means something to me.
เยอะ แต่สำหรับฉันมีความหมายมาก
And it should to you too.
และนายควรเป็นอย่างนั้นเช่นกัน
Not just that we're Sun On Yee.
ไม่ใช่เพราะเราเป็นซันออนยี่แต่เป็นเหมือนพี่น้องแท้ๆทางสายเลือด
True brothers. No. We look after each other.
เราดูแลกันและกัน
And we look after
และเราก็คอยดูแลคนที่เรารัก
Okay, Winston.
โอเควินสตัน อุ้ย
Siwa told me he really works for Big Smiley, not Dog.
ชิวา บอกฉันว่ามันทำงานให้บิ๊กสไมลี ที่จริงไม่ใช่ด็อก ไอ
Keep hearing his name.
Big Smiley is backing Dog Eyes, sure.
บิ๊กสไมลีหนุนหลังให้ด็อกไออยู่ นั่นคือ เหตุผลที่มันคอย
That's why he gets the balls to come after me.
หาเรื่องฉัน
Lee has a lot of power.
ลีมีอำนาจเยอะมาก
Along with drugs,
ร่วมกับยาบ้ามันมีช่องมีกิจการหนังโป๊
he's into prostitution, porn.
แม้ กระทั่งขายผู้หญิงข้ามแดนไป
Even sells women across the border into the rest of Asia.
ทั่วเอเชีย
Whole thing is run like an industry.
ทุกอย่างเป็นเหมือนธุรกิจสกปรกหน่อยแต่เงินดีมาก
Very sleazy, but big money.
Winston,
วินสตัน
we can't just walk in there, not if it's
เราจะ เดินเข้าไปเฉยๆไม่ได้
as bad as you say.
ถ้ามันแย่กว่าที่นายว่า เราไม่มีทางเลือก
Choice. It's the way it's done.
มันลงเอยอย่างนั้นแหละเว้ย
Besides, you can't hide from Uncle Po.
อีกอย่างเราซ่อนตัว
If he wants you dead,
จากลุงโพไม่ได้หรอก ถ้าเขาอยากให้ นายตาย
you're dead.
นายก็ตาย
And I'd rather see it come.
และฉันก็มีลางแบบนั้น เข้าใจใช่ไหม
You should be okay.
ส่วนนายน่าจะไม่ เป็นไร
If I get my ass shot,
แต่ถ้าฉันโดนยิง
do not
นายอย่าทำอะไร โง่ๆได้ยินไหม
stupid, you hear me?
Okay.
โอ้ย
Who gives a shit?
เรื่องอะไรมึง
Fuck off, Johnny.
ไปไกลตอนนี้
Hey, Winston.
เฮ้ยวินสตัน
What's wrong? You look a little pale, man.
มีอะไรเหรอหน้าซีดเชียวนะ
That Dog Eyes tells me you've been throwing your weight around.
น้องไอบอกฉันว่านายวางงานไปทั่ว เลยนะ
What happened? You guys used to be tight as shit.
เกิดอะไรขึ้น พวกนายเคยสนิทกันนี่ นะ
Is he here? Nah, he left a while ago.
อยู่นี่เหรอ เปล่ามันออกไปได้สักพักแล้วยังปลอดภัยดี
Without a scratch.
เป็นลางไม่ดีเท่าไหร่สำหรับคนอื่นที่มาแจมด้วย
Doesn't bode so well for the other parties involved. Go right in.
เข้าไปสิ
Have fun.
ขอให้สนุก ตึงจังอะ เลื่อนเลอะเลื่อนอะไร <laughs> เรื่องเริ่มตึงเครียด
Uncle Po.
ลุงโพ
Ah, Winston.
อ้าววินสตัน
Come in.
เข้ามาสิ
Sit down.
นั่งก่อนดื่มชาสักหน่อย
Have some tea. And you, young man, must be Wei.
และ นายหนุ่ม ต้องเป็นเวย แน่ๆวินสตัน
Winston speaks very highly of you.
ชื่นชมนายไว้มากเลยนะ
Winston has been a good friend to me.
วินสตันเป็นเพื่อนที่ดีกับผมมาตลอด
I've tried to do right by him.
ผมคอยยืนเคียงข้างเขาครับ
I like the way you think.
ฉันชอบวิธีคิดของ นาย
That's the attitude that makes us strong.
นั่นเป็น สิ่งที่ทำให้เราเข้มแข็ง ความภักดี
Loyalty,
รอบคอบ
discretion.
เคยเป็นเรื่องปกติมากกว่านี้
Used to be more common. Winston says you're the one who made sure Siu-Wah was not arrested.
วินสตันบอ กว่านายเป็นคนทำให้ฉีหวะ ไม่ถูกจับกุม
No, it was Winston's idea.
เปล่าครับเป็นความคิดของ
He had to assert himself,
วินสตันเขาคงพูดไปเอง
assert his position.
แสดงฝีมือด้วย ตำแหน่งของเขา
But he didn't want to inconvenience you in the process.
แต่เขาไม่ได้อยากให้งานของท่านติดขัดหรอกนะครับ
Did he now?
ใช่เหรอ
In any case, you did well.
ยังไงก็ตามนายทำได้ดีมาก
I want to show
ฉันอยากจะแสดงขอบความขอบคุณนาย
my gratitude.
Uncle Po, there's really no need.
ลุงโพผมไม่จำเป็นหรอกที่อย่า
Don't argue with me.
มาเถียงฉัน
Do you know Roland Ho?
นายรู้จักโรแลนด์โฮไหม
He has a business collecting
เขามีธุรกิจทวงหนี้นะ
debts. Uh, The other day he told me that he could use some help.
เมื่อวัน ก่อนเขาบอกว่าอยากจะได้คนช่วยทำเงินได้เยอะนะ
It's uh, quite lucrative, you know.
บอกเขาว่าฉันส่งนายไป
<laughs> Uh, tell him I sent you. Winston won't mind in the slightest.
วินสตัน คงไม่ขัดข้องอะไรหรอกใช่ไหม
Will you?
ส่ายหน้า
Thank you, Uncle.
ขอบคุณครับคุณลุง
Winston, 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 relax.
วินสตัน วินสตัน วินสตัน
I know you were provoked.
relax ฉันรู้ว่านายกำลังใจสั่น เกิดอะไรขึ้นเนาะเท่เชีย
God damn it. I bet a thousand bucks I was going to be carrying you out a fucking body bag.
ไม่ไง พนันพัน เหรียญเลยว่าฉันต้องมารับภาระดูแลนายไม่ให้ลุง โพใส่ศพ
Paul must like you. <clears throat> Yeah, I don't think he has an opinion on me either way.
ลุงโพน่าจะชอบนายไม่ เบา ฉันก็คงไม่เป็นอย่างนั้นแล้วนะ
I tell you what, you get tired of spinning your wheels on night market,
เอาล่ะบอกอะไร ให้นะ ถ้านายเบื่อ เรื่องวุ่นๆในตลาดกลาง คืนแล้วก็โทรหา
give me a call.
ฉัน
There's more to this business than
ธุรกิจนี้มีอะไร
strong-arming street vendors.
มากกว่าพ่อค้าแม่ค้าบน ถนน
Ricky, your name's Ricky, right?
ลิกกี้ นายชื่อลิกกี้ใช่ไหม
I appreciate the offer.
ขอบคุณในข้อเสนอนะตอนนี้ขอ
Now let me think about it and I'll get back to you.
เวลาคิดก่อนแล้วจะกลับมา ขายตรงหรือเปล่านี่
Take the car across the street.
เอารถฝั่งตรงข้ามไปให้โอกาสนายได้
Give you a chance to see what it's like to be in the big time.
เห็นว่าได้งานใหญ่แล้วจะเป็นยังไง โอ้โห เอ๊บเอ๊บผมเกือบลืมปุ่มกดขึ้นรถ ไปพบโรแลนด์ที่อิมพาวลัส คุณๆนะที่นี่ ที่เราไปยิงปืนกันหรือเปล่า ก็วินสตัน เสร็จสัก ที
Yeah, you all right?
นายไม่เป็นไรใช่ไหม ทุกอย่างจะเรียบร้อย เรามีงานต้องทำเยอะเลย เตรียมตัวให้พร้อมล่ะ
I always am.
พร้อมเสมอ ฟังนะเออ ในระหว่างนี้ฉันต้องเตรียมงานแต่ง อาจจะต้องให้นายช่วยสักสองสามอย่าง
Yeah?
งั้นเหรอ ใช่ บอกให้นะ เป็นเลดโพอ่ะ ยังง่ายกว่าเป็นเจ้าบ่าวอีก พอเสร็จงานแล้วจะกลับไปที่ร้านนะ โอเคไหม
Got it.
ได้เลย อุ๊ย เปิดกล่องก่อนนะฮะ โรแลนด์ รอแป๊บนึง ตุ้งนุง อุ๊ย เงินเรามีเป็นแสนน่ะ โอ้โห แล้วดูมันนั่ง <laughs> ห้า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 หนึ่งเก้าเจ็ดห้าสอง
Hey, Roland Ho?
เฮ้ย โรแลนด์โฮใช่ไหม
Who's asking?
ใคร ถาม ล่ะ
My name's Wei Shen.
ฉันชื่อเหวยเฉิน
Ah, Wei. You got friends in high places, my boy.
อ้า เวยนายมีเพื่อนเป็นคนระดับ สูงนะไอ้หนู
I hear you and Winston have been making trouble with Dog Eyes.
ได้ยินมา ว่านายกับวินสตันไปมีเรื่องกับด็อก ไอมา
Dog Eyes has been asking
ด็อกไอต่างหากที่หาเรื่อง
I remember when I was like you,
ฉันจำได้สมัยที่ฉันพอๆกับนาย
always looking for a fight,
ฉันต้องต่อสู้ตลอด
ready to kill anyone who so much as looked at me sideways.
พร้อมจะฆ่าคนที่มองหน้าหา เรื่อง
Here's a tip for you, kid.
มีเคล็ดลับให้นายนะ
Don't take on a boss in your own triad unless you know for a fact someone else is gonna
อย่าหาเรื่องกับหัวหน้าไตรภาคี ถ้านายไม่แน่ใจ จริงๆว่ามีคนช่วยหนุน หลัง
you up.
Hierarchy is the only thing anyone cares about.
ชนชั้นเป็นสิ่ง เดียวกับคนเขาแคร์กัน
Always have,
มีอยู่และ จะมีเสมอ
always will.
Thanks for the advice, old timer.
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะลุง
So, uh, when can we get to work?
แล้ว เราจะเริ่มงานได้หรือยัง
Okay, big man.
โอเคหนุ่ม
我睇你點做。
มาดูกันว่านายทำอะไรได้ บ้าง
Patsy Wing,
เพซซี่ วิง
bad luck at Mahjong.
เล่นไพ่นก กระจอกจนหมดตูด
You'll need this.
นายต้องใช้นี่
Collect what she owes.
เอาของที่เธอมีมาให้หมด ไพ่นกกระจอก งานเข้าแล้ว เราต้องไปเล่นหรือเปล่า ทำไงเลยทีนี้ อุ๊ย เราได้ปืนด้วยผ่านแล้วมีประเด็น มีเรื่องแน่นอน ทรงนี้ ได้ปืนกระบอกเบ้อเริ่มเลย ไปฮะ แจ็คกี้
Hey, Jack.
เว้ย เฮ้ย แจ็คกี้
Just checking in, man. I heard
แค่โทรมาเช็คนะเพื่อน ได้ยินว่าเรื่องกำลังตึง
sure you're still with us, you know?
ๆ อยากให้ แน่ใจว่านาย อยู่กับเราเข้าใจไหม
Poe seems to have a handle on who's causing the trouble.
ดูเหมือนว่า ลุงโพมีวิธีการรับมือกับคนสร้างปัญหานะ ค่อยยัง ชั่วหน่อย
I gotta go, Jackie. I gotta see Lady about some
ต้องวางก่อนนะแจ็คกี้ ต้องหาผู้หญิงเรื่องเงินน่ะ โอ้ย อ่านแต่ซับ <laughs> ชนมั่วไปหมด เชื่อแล้วผมเล่นไพ่นกกระจอกไม่เป็นนะดิ เคยเล่นเป็นนะ ลืมไปแล้วเนี่ย โอ้โห สอยทุกที่จริงๆ ชิบหายละ แล้วกดอะไรเลงเนี่ย แป๊บนึงนะ กดชิปมันเป็นไอ้นี่ อ่า แป๊บนึงนะฮะ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้ปะ อ่า ได้แล้ว ยิงยางฮะ ยิงยาง เฮ้ย มีสโลว์ให้ด้วยตอนเราออกไปนอกรถ ตอนจะยิงอะ เฟี้ยวอยู่นะ มาซิ มาซิ นี่ไงล่ะ เราแม่นนะ เราแม่นนะ ชนอีก ชนอีก โดนยางไหม โดนแต่ไม่แตก เรียบร้อย เหลือคันเดียวแล้ว มา อุ้ย โอ้โห แล้วมันปาดแบบ เฮิบ เฮิบ อุ๊บ แต่แรงนะรถคันนี้ ยังมีมาอีกเหรอ เฮิบ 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 โอ้ย คุมมุมกล้องยากจัง หมา กำลังเดือดเลย โห เรามาเรื่อยๆเลยครับ มาเรื่อยๆเลย มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ มา มา เอ้ย เกือบปาดหน้ารถประชาชน เฮิบ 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 สวย นี่ไง นี่ไง หมดแล้วยัง หมดเถอะ เยอะเหลือเกิน อุ้ย สาร อยากไหว้ ปาดไปหนึ่งที ลบ ลบเรื่อยๆฮะ แต้มตำรวจลบเรื่อยๆ เฮ้ย แล้วดูมันชนไปทั่วเลย โอ้ย เราก็ชนไปทั่วเลย โอ้ย ยังชนอยู่ ยังชนอยู่ เฮ้ย หยุดรถโดยไม่ฆ่าแพสซี่ อ่า เราต้องโดดขึ้นรถเหมือนเดิมนะฮะ หมา หมา เซียนด้วยดิ เฮ้ย เฮ้ย มันขับรถอะไรของมันวะ ต้องไปอยู่ทางซ้ายนี่หว่า ประตูขวา เฮ้ย โอ้ย มุมกล้องบั๊กอีกแล้ว มานี่ คุณเป็นใคร นี่มันอะไรกัน ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
That's the problem.
นี่นั่นแหละ ปัญหา
You owe a guy like Roland Ho money, you gotta pay.
เธอกิด ติดเงินคนอย่างโรแลนด์โฮ เธอต้องจ่าย ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ
I don't care if you're sorry. I care if you have the money.
ฉันไม่ สนว่าเธอจะขอโทษ ฉันสนที่เธอมีเงินหรือเปล่า ฉันไม่มี ฉันขอโทษ
Stop
หยุดพูดได้แล้ว
saying.
ขอโทษ คันนี้หวูมีอะ มียาอยู่ข้างหลังมากพอที่จะใช้หนี้ได้ อย่าทำร้ายฉันเลย ฉันขอโทษ โดดตกรถไปเลย ไม่ไง
Do anything happen?
เธอไม่คิดจะทำอะไรอย่างนั้นเลยเหรอ
You got the money?
ได้เงินมาไหม
No. Next best thing, though.
ไม่ได้เงินแต่ได้ ของดีกว่า
Got a car loaded with dope.
ไป รถพร้อมกับยาอีกเพียบเลย
All right, it'll have to do.
เอาล่ะ งั้นก็ ใช้ได้
Bring it back here as soon as you can.
มาที่นี่ให้เร็วที่สุด
Don't drive around in a staff car any longer than you have to.
อย่าไปขับรถเล่น ที่ไหนเกิน กว่าจำเป็น โอ้ย มันยากมากเลยนะ การอ่านซับตอนขับรถเนี่ย <laughs> เฮ้บเฮ้บเอารถไปเก็บ เอารถไปเก็บ รถฟรีฮะ เหลืองอ่อยมาเชียเรียบร้อย แต่ตำรวจได้น้อยมากชนไม่พัก เฮ้ยได้เงิน อุ้ย ได้บ้านใหม่ แล้วก็ได้ชุดอะไรไม่รู้ High Roller Office เชิญเอามาเจอกันหน่อยตอนนี้จากเลมอน อุ้ย ดาดฟ้าเลยนะ
Raymond.
เลมอน
Shen,
เฉิน
finally.
มาได้สักที
Where the hell have you been?
ไปอยู่ไหนมาเนี่ย
Look, I, uh...
Do you have any idea what's going on?
ฟังนะเออ
What happened
รู้ไหมว่าอะไรเกิด ขึ้น
Raymond, do you ever actually read my reports?
ที่โกดัง สินค้า
Your reports?
นี่ฉันอ่านรายงานฉันบ้างไหม รายงาน เหรอ
All I have to do is read the goddamn newspapers.
ที่ฉันทำก็มีแต่อ่านหนังสือพิมพ์
They're calling it a massacre.
พาดหัวข่าวไว้ เป็นการสังหาร
If it ever came out that the police were involved, we're dead.
หมู่ ถ้าสืบเจอเรื่องที่ มีตำรวจเกี่ยวข้องด้วยเราตาย
It won't.
แน่
Look, you can't know that.
นายไม่รู้หรอก
You at least,
อย่างน้อย
you at least could have turned Siwa over to us.
นายก็ น่าจะมี พาฉีหว่ามาให้เรา
Would have helped our case.
มันจะช่วยให้ เราสะสางคดีได้
That would have put the entire operation at risk.
จะทำให้แผนทั้งหมดต้องเสี่ยงไปด้วย เพนดู
What does Pendrew say?
เอ้ย เพนดูว่าไงบ้าง
He's not your handler, Wei.
รู้ไหม เ
I am.
Well, then fucking handle it, Raymond.
ขาไม่ใช่คน ดูแล นายฉัน
Well, how'd you think this was gonna go down?
งั้นก็ ดูแลสิคิดว่าเรื่องมันจะจบยังไงฮะ
Huh?
ไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไรจำที่พูดได้
Whatever it takes. You remember that?
ไหม
You wanted results, but you can't get them sitting behind a desk, nosing a rulebook with a stick up your ass.
น่าจะได้ ผลลัพธ์ แต่มัว นั่งอยู่หลังโต๊ะจมอยู่กับกองหนังสือ อย่าห่วงแต่ตัวเอง
Look, Raymond,
ฟังนะเลมอน
doing
ฉัน ทำในสิ่งที่ควรทำ
needs to be done.
No, you've crossed the line.
ไม่ไม่นายล้ำเส้นแล้วเว้ย
I'm gonna terminate this operation.
ฉันต้องสั่งยกเลิกแผนปฏิบัติการนี้
You can't do that.
นายทำไม่ได้หรอกเพนดูไม่อนุญาตแน่
Pendrew won't allow it. Pendrew?
May like to take chances, I don't.
เพนดูอาจจะชอบคว้าโอกาส แต่ฉันไม่
And you are dangerous.
และนายคือตัวอันตราย
Fine.
ได้
Before you go back to your office to try and pull the plug, go ahead and tell Pendrew that I just met
งั้นก่อนที่นาย จะกลับไปออฟฟิศ แล้วดึงปลั๊กออก ไปบอกเพนดูว่าฉันเพิ่งได้
the chairman of the Sun On Yee.
เจอกับประธานใหญ่ของซานอนยี่
Chairman?
ประธานเหรอ นาย นายเป็นแค่ ทหารเดินเท้า
You're, you're just a foot soldier.
Well, this foot soldier has just been marked for promotion
ทหารเดินเท้าคนนี้แหละกำลังจะได้เลื่อน เลื่อน ขั้น
because I made sure Siwa got out safe.
เพราะทำให้ฉีหว่าออกมาได้อย่างปลอดภัย
Be in my report,
มันอยู่ใน รายงานของฉัน
and maybe this time you'll actually read it.
และครั้ง นี้นายควรอ่านมันสักที พูดไม่ออกแล้วสิ ทำการใหญ่มาครับแหม่จะใส่กันอย่างเดียวเลย เลมอนนี่ โอ๊ย นาฬิกาปลุก เป็นไงบ้าง เลมอนนี่เขาไม่ฟังเราเลยนะ โธ่
Get